นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ เทคโนโลยียานยนต์สมัยใหม่ในวันนี้ ต่างชี้ให้เห็นว่ารถยนต์ในยุคปัจจุบัน ต่างพรั่งพร้อมความสามารถในการขับขี่มากมายยิ่งกว่าเดิม พวกมันถูกแนะนำด้วยการปรับปรุงสิ่งเดิมในอดีต และหลายอย่างถูกสร้างผ่านเทคโนโลยีใหม่ หนึ่งในนั้นที่เราเริ่มชินกันแล้ว คงไม่พ้นระบบเกียร์แบบ CVT ปัจจุบันอาจจะเรียกได้ว่าระบบเกียร์ CVT กลายมาเป็นมาตรฐานเกียร์อัตโนมัติใหม่ของบริษัทรถยนต์ ด้วยความสามารถในการขับขี่ ตลอดจนการกล่าวอ้างถึงเรื่องประสิทธิภาพต่างๆ พยายามให้เราคว้าเงินจ่ายซื้อรถใหม่ๆ มาครอบครองในการใช้งาน แต่เคยถามไหมว่าทำไมบริษัทรถยนต์ถึงต้องเลือกเทคโนโลยีนี้ และเหมือนบังคับให้เราใช้พวกมันอีกด้วย หนึ่ง รีดสมรรถนะจากเครื่องยนต์ดีกว่า ระบบเกียร์ CVT ไม่ใช่เรื่องใหม่ในอุตสาหกรรมยานยนต์ พวกมันมีวางจำหน่ายมานานมากแล้วสักระยะหนึ่ง แต่ที่ระบบเกียร์ลักษณะนี้เริ่มได้รับความนิยม ก็เนื่องจากความพยายามในการสร้างสมรรถนะในการขับขี่ที่ดียิ่งขึ้น เคียงข้างกับการลดมลภาวะการปล่อยไอเสียจากเครื่องยนต์ ด้วยการออกแบบระบบเกียร์ CVT ที่เป็นแบบสายพาน ทำให้เจ้าระบบเกียร์ CVT แทบไม่มีการสูญเสียกำลังจากกลไกของชุดเกียร์ นอกจากนี้ด้วยการวิศวกรรมดังกล่าว ยังช่วยให้เครื่องยนต์ลากรอบถึงจุดที่มีกำลังสูงสุดได้เร็วยิ่งขึ้น สังเกตเวลาคุณเร่งเครื่อง ส่วนใหญ่แล้วรถที่ใช้เกียร์ CVT จะเด้งรอบขึ้นไปยังจุดสูงสุดทุกครั้ง สอง ประหยัดน้ำมันกว่า ด้วยการสูญเสียกำลังในช่วงชุดเกียร์ ทำให้เครื่องยนต์สามารถถ่ายกำลังไปล้อได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น เรียกว่ามีร้อยใช้ร้อย ไม่มีขาดตก เจอค่าธรรมเนียมไประหว่างทาง ตามปกติแล้วเมื่อผู้ขับขี่พอใจกับความเร็วที่ใช้ พวกเขาจะผ่อนคันเร่งเร็วขึ้น ทำให้ระบบเกียร์ CVT สามารถตอบการขับขี่ในแง่ของความประหยัดดีขึ้น ทางนิสสันเคยเคลมว่า หากเปรียบเทียบระหว่างรถที่ใช้ระบบเกียร์ CVT และรถที่ไม่ใช้แล้ว เจ้าระบบเกียร์ CVT สามารถให้ความประหยัดมากกว่าร้อยละสิบถึงสิบสองเลยทีเดียว เมื่อเทียบกับรถในกลุ่มเครื่องยนต์เดียวกัน สาม ขับนุ่มกว่า ประเด็นหนึ่งที่ถือว่าเป็นจุดเด่นที่สำคัญของระบบเกียร์ CVT คือ การไร้รอยต่อระหว่างการเปลี่ยนอัตราทดเกียร์ การเร่งที่ราบรื่นถือเป็นสิ่งสำคัญที่ให้ผู้ใช้ส่วนใหญ่พึงพอใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ารถคันนั้นเป็นรถที่เน้นใช้งานโดยสารมากกว่า ใช้เพื่อการขับขี่สนุกสนานในทางอารมณ์ ความนุ่มนวลของเกียร์ CVT เกิดจากการใช้สายพานแทนการทดเกียร์ในแต่ละตำแหน่ง ด้วยชุดเฟืองขบกันเหมือนในระบบเกียร์อื่นๆ จุดด้อย หนึ่ง ไร้อารมณ์ ใครที่เคยผ่านรถระบบเกียร์ธรรมดา และเกียร์อัตโนมัติธรรมดามา คงจะรู้ซึ้งถึงการไร้อารมณ์การขับขี่ของระบบเกียร์ CVT พวกมันตอบสนองดีก็จริง แต่การไร้อารมณ์ต่อการขับขี่ เหมือนคุณขับแล้วรู้สึกชังกระตายไปกับมัน เมื่อรถดูไม่มีการกระชาก หรือบ่งบอกการเกิดอาการในการขับขี่ มันทำให้หลายคนไม่ค่อยชอบ แม้จะแลกมาด้วยความประหยัดและสมรรถนะเหนือชั้นกว่าก็ตาม สอง เสียงลั่น บ่อยครั้งที่ผมได้ยินผู้ใช้รถเกียร์ CVT บ่นว่ารถของพวกเขานั้นเสียงค่อนข้างจะดังสักหน่อยเวลาเร่งแซงบนถนน สาเหตุที่เครื่องเสียงดังบ่อย ก็เนื่องจากเกียร์สามารถกระชากรอบเครื่องไปยังช่วงรอบเครื่องสูงสุดได้อย่างรวดเร็ว และจะค้างอย่างนั้นจนกว่าผู้ใช้จะผ่อนคันเร่งลง อันหมายถึงการต้องกลับมาขับปกติแล้วระบบเกียร์จึงจะปรับอัตราทดต่อไป สาม รับแรงบิดจากเครื่องยนต์ได้ไม่มาก ด้วยการออกแบบระบบเกียร์เป็นลักษณะสายพาน ทำให้ระบบเกียร์ CVT มีข้อจำกัดที่สำคัญ คือพวกมันรับแรงบิดจากเครื่องยนต์ได้ค่อนข้างจำกัด ทำให้ถ้าสังเกตให้ดี จะเห็นว่าระบบเกียร์ CVT จึงนิยมใช้รถยนต์นั่งขนาดเล็กไปจนถึงขนาดกลางมากกว่า แต่พอเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ที่มีกำลังสูงๆ ส่วนใหญ่แล้วผู้ผลิตรถจะหันไปใช้ระบบเกียร์แบบอื่นแทน และด้วยเหตุผลเดียวกันทำให้ระบบเกียร์ CVT มักจะมีอายุการใช้งานที่ค่อนข้างสั้นกว่าระบบเกียร์อื่นๆ เมื่อเปรียบเทียบระยะเวลาที่คุณใช้ในการขับขี่ ทุกอย่างในโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่ดีไปทั้งหมด และไม่มีอะไรที่ด้อยไปทั้งหมดเช่นกัน ระบบเกียร์ CVT ถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่ตอบโจทย์ในเรื่องนี้ชัดเจนอย่างยิ่ง มันอาจจะตอบการขับขี่ได้ดี ขับขี่สนุกและมีประสิทธิภาพในการใช้งาน ทว่าอย่างที่คุณพอจะทราบ โลกนี้ไม่ได้มีอะไรสมบูรณ์แบบเสียทั้งหมดนะครับ